ฮัลโหลทุกคน welcome back to Ya Lookyee Channel ค่ะ เย้ วันนี้นะคะหยีก็มี plan ที่จะออกไปช้อปปิ้ง ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยออกไปช้อปปิ้งด้วยกัน แต่ก่อนจะไปเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมตัวก่อนเนาะ เพราะว่า ชุดยังไม่ได้เปลี่ยนนะ <laughs> ยังไม่ได้อาบ แล้วก็ที่สำคัญท้องต้องอิ่มก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาไปช้อปปิ้งยาวๆนะคะ แผนวันนี้ของหยีก็คือจะมีไปซื้อพวกแบบ ของใช้จำเป็น แล้วก็จะเป็นพวกแบบ สกินแคร์ต่างๆ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ไปแค่นี้แล้วก็ไปเดินดูของต่างๆ แล้วก็เข้าบ้าน แต่ก่อนอื่นเลยทุกคน ที่หยีบอก ทำน้องไว้แล้วก็ปล่อยไว้ น้องฉ่ำเลยค่ะ เดี๋ยวหยีขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ทุกคนจะบอกว่าวันนี้พื้นลื่นมากมากๆ ทุกคนเห็นปะ มันเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ย และหยีลืมใส่สโนว์กิฟมา เห็นปะ เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยอ่ะ อ๋อ แต่ดีที่ว่าเขาเอาหินมาโรยแล้ว หยีจะบอกร้านแรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือ มันเป็นร้านที่ขายพวกแบบวิดีโออ่ะ แล้วตอนเนี้ยเขา ได้มีนำพวกแบบของเครื่องสำอาง เวชสำอางอะไรอย่างเงี้ยขายที่นี่แล้ว แล้วเดี๋ยวหยีก็จะไปซื้อ ไปดูของนิดหน่อย คือพวกสกินแคร์ต่างๆนะคะ ถ้าทุกคนดูทางเดินเด็เนี่ยคือ snow ที่รถมันนี่ แล้วก็เลยคิดว่า และฉันมาทำอะไรตรงนี้ ฉันขึ้นมาเดินตรงนี้ทำไมเนี่ย ทางดีๆมีให้เดินไม่เดิน เนี่ยทุกคน อันเนี้ยคือตึกบ้านหยีใช่ปะ แล้วก็เดินมาเห็นร้านสีเขียวๆปะ นั่นแหละเขาเรียกว่าร้านวิดีโอเซ็นเตอร์ ใกล้บ้านมาก เดินมายังไม่ถึง2 นาทีเลย ของมาแล้วทุกคน เห็นไหม เต็มถุงเลย แล้วเดี๋ยวเรา ไปกันต่อ ไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูนะคะ ดูทางเดินดิทุกคน เป็นลานสเก็ตจ้า โอ้ มีเด็กจะลื่น คือจะหยิบมาถ่ายมากก็ไม่ได้เพราะว่า เราก็ลื่นเหมือนกัน อันนี้ก็คือ Nuuk Center นะคะ เป็นห้างที่เราจะเข้าไปซื้อของเช่นกัน เข้ามาข้างในแล้ว เราก็ซื้อเครื่องสำอางเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วนี่เราก็จะเข้ามาซื้อของต่อ ก็คือจะมาซื้อพวกกับข้าว ทีนี้ก็จะเป็นโซนผักนะคะ อันนี้ก็นี่ เขาก็จะมีมันแบบนี้ให้ด้วย มะม่วงที่นี่นะคะ ก็จะมีเหมือนแบบสายพันธุ์เดียวมั้ง เป็นมะม่วงใหญ่ๆแบบเนี้ย มันก็ลูกละ19โครน ก็ลูกละ20นี่ลูกนี้หยีชอบกินลูกเรดิช 1ถุง ตีไป22โครน มันอร่อยมากอะทุกคน กินกับส้มตำ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ เป็นกีวีมีอะไร ก็คือ มันค้ากันได้ 8 ลูกก็คือ27โครนนะ คือสามารถค้าได้หมดเลย กล้วย แอปเปิล ลูกแพร ส้ม แล้วก็จะมีวิตามินแบบหลากหลายมาก จะมีในห้างเราก็สามารถหยิบได้เลย แล้วเราก็มาดูโซนน้ำมันพืช น้ำมันพืชที่นี่ก็ ขวดละ 30 โครนนะทุกคน แล้วก็จะเป็นโซนพวกปลากระป๋อง ปลากระป๋องเนี่ย อันเนี้ยจะคล้ายๆของที่บ้านเรา สามกระปุกมันทั้งหมด อ๋อ มันลดราคาเหลือสองกระปุก เอ้ย สองแพ็ค 56 โครน อันเนี้ยอร่อย แล้วก็มาม่า อ้าว ราคาขึ้นจ้า ปกติซองละ 5 ใช่ป่ะ ตอนนี้ซองละ 8.95 ก็คือซองละ 9 มีแบบคัพด้วย ต่อมาหยีก็จะพามาดูผักฟรีซนะคะ ผักสดดูแล้วผักฟรีซก็มี ผักฟรีซกับมันก็จะราคาถูกกว่า เพราะว่ามันก็ฟรีซมาเนาะ อ๋อ แต่ของยังไม่ได้มาลง ผักฟรีซตอนนี้ก็ราคาลด 2 อัน 39 ของมันก็เลยหมดเร็ว และนี่ก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ ก็นี่ทุกคน อกไก่ ขายแบบนี้ 2 โล 100 โครนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นพวกหมูสับ ครึ่งโล 43 โครน เขาก็จะทำเป็นแพ็คๆแบบนี้นะ อันนี้ก็จะมีแยกเป็นไก่ อกไก่เป็นชิ้นๆ มีแซลมอน อันนี้เป็นอะไร เป็นตับ อันนี้จะเป็นแลม แล้วก็ <coughs> จะมีเป็นแพ็คๆหลายๆอย่างเอาไว้ มีหัวใจ มีหางหมูนะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกแหละ เขาก็ทำเป็นแพ็คๆเอาไว้ แล้วก็จะมีเนื้อทำเป็นสเต็ก แล้วก็มีทำเป็นแบบอย่างนั้นอะ ก็จะมีเหมือนใส่แบบ pepper มาข้างบนแล้ว ใส่พวก herb อะ และอันนี้ไก่เป็นตัว อันนี้หนึ่งตัวนะคะ จะราคาอยู่ที่ 56.95 โครน มันก็ขึ้นหมดแล้วนะ แต่ว่าในเนี่ยเขามีป้ายไว้ว่าถ้าเราซื้อสามอย่างอะ เราจะต้องจ่ายในราคา 139 โครน ก็คือเราสามารถคะกันได้ อันที่มันเป็นป้ายแดงแบบเนี้ย นี่ก็อกไก่ เนื้อไก่ แล้วก็มีไก่แบบหมักแล้ว นะทุกคนแล้วก็มีนักเก็ต มี hot wing อุ้ยเขามีไก่อันนี้ด้วย ไก่ไม้แบบหมักแล้วอ่ะ เออ น่ากินอ่ะ แล้วก็มีไส้กรอก ไส้กรอกสีแดงมันก็จะเค็มๆหน่อย แต่ถามว่าเอาไปต้มอ่ะ หยีชอบไปต้ม อร่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกชีส อันนี้เป็นเนย นี่ก็ชีส อันนี้ก็คือเป็นซาลามี่นะ เอาไว้กินกับขนมปังกับชีส ทุกคนที่นี่เขาก็จะมีอาหารสำเร็จรูปด้วยนะคะ เขาก็จะทำเป็นมื้อแหละ ก็จะมีแบบอาหารเช้ากลางวันเย็น เราก็ดูเป็นเซตอย่างเงี้ย 60 โครนต่อหนึ่งเซต น่ากินอยู่นะ อุ๊ยอันนี้มีปูอัด อันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนเคบับเหรอ ไม่แน่ใจ อันนี้50โครน ส่วนอันเนี้ยทุกคน หยีเคยกินอร่อยมาก อันนี้มันจะเป็น potato อยู่ในแบบครีมอ่ะ อันนี้เป็น ริบบิ้น อ๋อ อันนั้นเป็นไก่ แล้วก็ใครที่กินง่ายๆนี้ก็จะมีเป็นแบบ แฮมชีส มีผัก 30 โครน แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบ 3 ชิ้นอย่างนี้เหรอ เป็นผัก แล้วข้างล่างจะเป็นขนมปัง มีเนื้อ มีผัก ก็คล้ายๆเบอร์เกอร์ อุ้ยน่ากินอ่ะ จะมีนี่เบอร์เกอร์ เผื่อใครอยากกินเบอร์เกอร์ ก็จะมีเนื้อกับขนมปังให้เป็นเซตแบบนี้ก็มี อันนี้ก็จะเป็นขา lamb หมอ ตัดเป็นส่วนๆมา โอ้ทุกคนนี่ อันนี้เนื้อซาชิ 106 โครน น่ากินอ่ะ แล้วก็นี่เขามีแคบหมูทาดา นี่ก็จะเป็นพวกโซนลมควันนะทุกคนเนี่ย แซลมอนลมควัน มันจะเค็มๆอ่ะ มันก็จะมีหลายอย่างที่ลมควัน อันนี้อะไรนะพี่จิ๊บ เป็นเบคอน เบคอนที่ยังไม่ได้หั่นนะทุกคน เนี่ย เนื้อมันจะเป็นชั้นๆแบบเนี้ย มันก็อาจจะเค็มๆแหละเพราะมันรมควันแล้วเนาะ โอ้ยอันนี้น่ากินมาก แล้วก็มีบอกวิธี cook ด้วยนะจ๊ะ ready to cook เออเพิ่งเห็น อันนี้ก็จะเป็นปลาทอด แล้วก็ที่สำคัญสำหรับพวกเราก็คือไข่ใช่ปะไม่มีอะไรกินก็ต้องมีไข่ก่อน อันนี้ก็จะเป็น 15 ฟอง 36.95 โครนก็ตีไป 37 โครน แต่ถ้าแบบนี้จะเป็น 10 โครนก็ 36 แต่ส่วนอันนี้ 10 โครน 29.95 ก็ 30 โครนเนี่ยดูขนาดไข่ก็ประมาณไซส์ M เนาะใช่ไซส์ M ML เออเขาเขียนไว้ อันนี้ที่มันแพงเพราะว่ามันเหมือนเป็นไก่ Happy อ่ะ เออ Happy Happy Chicken ทุกคนดูข้างตู้ไข่ ไวน์ขวดนี้นี่คืออาบได้เลยนะ ดูมือ มือเล็กมาก ขวดกี่ลิตรเนี่ย ดูราคา 5 ลิตร 3,499 นะทุกคน ขวดใหญ่มาก อาบได้เลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะเป็นพวกไวน์ต่างๆ แต่ไวน์ที่นี่จะแพงกว่าที่เดนมาร์กนะ ที่เดนมาร์กก็ขวดละแบบ 50 โครน up แต่ที่นี่ก็100อ่ะ น่าจะเป็นเพราะค่าขนส่งแหละ อันนี้ก็จะเป็นโซนเบียร์ โอ้ มีขวดน่ารักน่ารักนี้มาด้วยเดี๋ยวนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำอัดลมนะคะ ปกติอะเมื่อก่อนมันจะเป็นขวดเล็กแล้วเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยน ตอนแรกมันมีโรงงานที่กรีนแลนด์แล้วตอนนี้โรงงานที่กรีนแลนด์ที่ผลิตน้ำอัดลมอะคือเขาปิด แล้วก็กลายเป็นว่าเราจะรับมาจากที่เดนมาร์กอย่างเดียว เห็นไหมทุกคน ตอนแรกอะเบียร์มันก็จะเป็นขวดแบบนี้ใช่ปะแล้วพอโรงงานมันปิดอะเขาก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแบบกระป๋องทั้งหมด ก็คือรับมาจากที่เดนมาร์กทั้งหมดนั่นแหละ ราคาเบียร์ที่นี่นะคะ 10 ขวด 169 โครน แล้วมันจะต้องมีการบวกค่าขวด ขวดละ 2 โครนนะทุกคน แล้วถ้าเราอยากได้ค่าขวดคืนอ่ะ เราก็ต้องมาขายที่ห้างนี่แหละ มันจะมีตู้สำหรับไว้หยอดขวด ก็คือถ้าเราอ่ะอยากได้ค่าขวดคืน เราก็ต้องมาขายขวดที่ตู้ที่เขาเอาไว้สำหรับขายขวดอ่ะ มันจะได้ขวดละ 2 โครนใช่ปะ เออ เราก็มาขายที่ห้างนี่แหละ มันก็จะมีประจำอยู่ที่ห้างทั่วที่นี่ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันอันนึงก็คือแบบอย่างกระป๋องตัวเนี้ยเขาก็เปลี่ยนตู้สำหรับขายขวดใหม่ ก็อย่างที่บอกใช่ป่ะว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นกระป๋องทั้งหมด ก็คือ อย่างเนี้ยมันจะมีแอปพลิเคชันสำหรับสแกนว่า เออกระป๋องไหนขายได้ กระป๋องไหนขายไม่ได้ เออ เราก็จะได้แบบรู้ล่วงหน้าว่า เออ ถ้าอันนี้เอาไปขายได้เราก็เตรียมไป เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าจะได้กลับบ้าน มีคนสนใจขนม อันนี้ก็จะเป็นราคาของนะคะ ที่เราซื้อไปทั้งหมด วันนี้ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะ ก็ออกมาตั้งแต่ฟ้าสว่างจนตอนนี้ฟ้ามืดแล้ว ก็ฝากคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าหยีจะพาไปที่ไหนไปดูไปเที่ยวไปช็อปไปกินที่ไหนก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หยีด้วยนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย